สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดหม่องไว้เฟือนอันหม่องใหม่เด้อจ้า มันบ่พอหม่องไว้สั่งมาใหม่อีกแล้วรอบนึงพี่น่ะ หลายเลย เต็มหมดแล้วข้างในข้างข้างเต็มหมดแล้ว มานี้เฮาเฮ็ดอันใหม่ นี่เอาแนวอันก็เอิ้นว่าหยังพาเลทนะเอามาเรียงกันจังซี่3อันบัดทีนี้ก็สิก่อขึ้นข้างข้าง
พาเลท ภาษาไทยภาษา
ก่อขึ้นข้างข้างสองข้างจังซี่ แล้วก็สิเอาหลังคาสังกะสีแม่นบ่มาใส่
กระเบื้องกระเบื้อง
<laughs> เอาหลังคามาใส่ให้มันกันฝนจักหน่อย
กันฝนกันหิมะ
กันฝนกันหิมะยามหน้าหนาวแต่ว่ากะให้มันแดดเข้ามีลมถ่ายเทนำ มันจังบ่อับ
แห้งแห้ง
ให้มันแห้งมันจัง เวลาจุดมันก็ยังติดไว้เนาะจ้ะ มาบานสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อว่านี่ว่าสิ เป็นจังใด ถ่ายจนสิฮอดแล้ว ลูกชายกับตัวป่วนคือเก่าล่ะ จอยอยากซอยพ่ออยากขันน็อต อีกผู้หนึงก็รับ มาบัดลงมือ อันนี้เอาไม้มาค้ำแล้วเราก็ หมุนน็อตใส่เนาะจ้ะขันน็อตใส่ ให้มันอยู่ มาที่นี่ก็สิเอาใส่ทางนี้คือกัน มาครึ่งทางแล้วบานจ้าเหลือแต่ขึ้นโครงหลังคาได้บาดที่นี่ ข้างหลังก็เอาไม้ตีไม้ยาวๆมาต่อกัน หน้าตามันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าเก็บเศษไม้เศษไม้ที่เหลือจากเราใช้เนาะมาเฮ็ด เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนที่แล้วเลยจ้าสิถ่ายให้เบิ่งมาเด้อค่ะมาขนฟืนซอยกันเด้อ นี่ล่ะเมื่อวานเฮ็ดได้ซ้ำนี่แล้วเมื่อวานนี่ อันนี้เหลือแต่เอาหลังคาใส่ ตีไม้เอาหลังคาใส่ ยังบ่ทันได้มีหลังคาเราก็เลยเอาฟืนใส่ซะก่อนเมื่อวานขนได้ซ้ำนี่แล้วบัดนี้ก็จะเอาซุมนี้ขึ้นให้มันเต็มซ้ำๆกัน เดี๋ยวแล้วสิถ่ายให้เบิ่งนะจ้าว่ามันได้หลายได้น้อยซ้ำใดฟืนสิเหลือซ้ำใดสิเอาไปไว้ไสต่อ <laughs> พี่โน่ขนฟืนช่วยแม่ไหมครับ เอา <laughs> ตายตายตาย ไปขนฟืนเฮา เอาแล้วเหรอค่ะบัดที่นี่เต็มแล้ว บัดนี้ก็เหลืออยู่นี่ซุมนี้อาจสิกองไว้นี่หรือว่าสิไปหาหม่องไว้ เอาไปแซมๆหม่องอันเก่าทั้งหลังทั้งนั้น บัดที่นี่ก็ทำความสีซ้ำความสะอาดเก็บของกวาดเศษฟืนได้บัดที่นี่ แล้วก็จังสีไปหาสังกะสีมาใส่ อากาศดีแห้งมานี่นั่นแดด 24 องศา อยู่แดด ลูกชายก็อยากขนอันนี้ไปเท อ่ะกวาดพี่โน่กวาดทีนี้นี่ฟอยกวาดเร็ว
ขนข้างหลัง เข้าไปข้างใน
ฮัลโหลพี่โน เฮ้ย โอ้โหอะไรน่ะโอ้ยดูคนเฝ้าดูคนเฝ้าขนฟืนหนูนะ เฮ้ย เฮ้ยฟืนเราบ่แล้วเป็นจักเทียน้ำฟืนนี่เนาะ เฮ้ยคนสวย ไอ้ล่ะ ไอ้ล่ะก็ได้มองดีแท้วะ ได้มองเฝ้าดีแท้วะ จักหน่อยก็หลับเด้นี่เนาะ นั่นน่ะเบิ่งไอ้โน่ ไอ้โน่ช่วยป๊าป๊าขนฟืนละครับ ครับ
โต โต โต
ไฮไฮล่ะ ไฮ ดูป๊าป๊าเหรอคะ พี่โน เขียนแล้วเขียนน้องแล้ว ไปแล้วจ้า
ดูทางหมดเนาะ
น้องตากแดดแล้วนะ